เกี่ยวหลัง
ก้อย
ล่างพัก
ปลา
วันนี้ที่ก็เลย
หอมดีวะ มาพี่น้อง ได้เวลากินแล้วได้เวลาคุณบัว คุณบัว แต่บัว
ครับ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่พี่น้อง ช่วง นี่พี่น้องนั่นแบบ เผาปลาก้อยปลาแบบบ้านๆเนาะ
เนี่ยเครื่องไม่อยู่เนาะพอดีเนาะ
เออขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่
เอ้ยต้มปลาต้มปลาพี่น้อง โอ้ เต็มหม้อหม้อกอก
ผักอย่างดีเมื่อคืนบ่ได้กินเลย
ต้มปลาใส่ผักขะแยงแบบบ้านๆ
ปากกันละ
ต้มปลาไปเนี่ย บ้านๆหม้อบักแง่พี่น้องเต็มหม้อหม้อกอกเลย แล้วก็ ปิ้งปลาข้อใหญ่พี่น้องปิ้งปลาใหญ่ตัวเป็นโลเลยพี่น้องนะครับโอ้ย ใหญ่กว่าไม้ไผ่อีกเนาะล่ำไม้ไผ่อีก
โลกลัวนี่ขาด
โลกว่าเนาะ
สามเห็นไหม เดี๋ยวเบิ่ง
โล
โลสามโล
โลสามประมาณโลสามตัวนี้ประมาณ7 ขีด8 ขีด เนาะไงก็บางไม้ไผ่ไปนี่ไปไม้ไผ่ผมไผ่เอาไงนึง ไงก็ไม้ไผ่เนาะ นี่ครับกิน แบบบ้านๆ เออต้มปลาแล้วก็แบบลาบปลาก็มี
เจ้าสีแดงใส่หม้อเองมานี่
ก้อยปลาเพิ่นแล้ว ก้อยปลาเพิ่นแล้ว ล่างปรุงอยู่ น้ำมัน โอ้ยอยู่นี่เงินกินไหม
เดี๋ยว กินเขาวกินอยู่เป๊กหนึง
มาเป็นนึงสักวันเนี้ย
บ่สิกินเขา
หันน่ะถอนพิษ
เอาละ พูด
เดี๋ยวกุ๊กสิมา
สามเบรก
สิมาปรุงไหม เดี๋ยวสิมา นี่คือก้อยปลาสีบัวแดง
โอ้ยน้อง หอมซอยหอมซอยนิ่งน้อง
ไปปากกูใส่หอมถาป่ะ โอ้มันลวกละ
เผ็ดบ่ฮื้อนี่
มันลวกละ
เอาสิอีกอยู่อ่ะ
ท้องหุ้มมือ
บ่แม่นผักอันตั้งหาก
นี่ก็แล้วแต่
บ่นั่นผักกิน
เลย
ผักอันซื้อมามีอยู่หั่น
มันลวกบ่ล่ะคุณ
บ่แม่น
บ่หอมซอยแหม
นี่ซื้อมานี่
เออ
ใส่ใส่ปรุงก็ไปก็ไปนี่นี่มันมีบ่
นี่
แบบบานๆลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้มันลวกอีหลี
ลวกตัวมันห่อนเนาะ
น้ำกิน
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้องแบบง่ายๆก้อย
ล่างพัก
ปลา ปลาสลิด
แช่พี่ท้อง
ปลาสลิดปลาสลิดอะไร
ปลากระเดิดกับปลาสลิดร่วมกัน
ปลากระเดือด
ปลากระเดิดกับปลาสลิด
ใส่มดแดงแบบบ้านๆเลยนะครับ
ผู้ใดจัง
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับคนบ้านๆเนาะไผอยู่อันกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าอยู่อันก็สิเห็น
น้องนิ่งสู้รถ
เอ้คู่คัง
กุ๊กนึง
นี่
สิใส่เบิดเด้อ
โอ้ยใส่รถแล้วเนาะ ใส่แล้วที่เดียวรถพี่นายยังกินอิ่ม
เวลาก็มาสู้รถดิ คือหอดเลยเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บ
ก็บ่เด็ดเลยดีๆเนาะ
มันกำลังมาไง ลายธรรมดา
ใส่
โอ้กันอ๋อ ดีๆ เนี่ย
หยิบปุกปลาแดกมานำแน่
โอ้ กะสิอันนั้นอยู่ กะสิเอามีดปาดเอา
เอานี่แกะเลย แบบ โอ้ หอมหอม เอ้ย หอมหอมหอมของกู
หอมดีเนาะ ขั่วเองนะครับ
ขั่วเองมือ เออ ไม่เท่าขั่ว
เอ้ยหน่อย
แบบบรรยากาศ
ขั่วเอง
เออ แย่หน่อย เอ้ยหน่อยแล้วขั่วเอง
นะครับ กินแบบอยู่ทุ่งนาเลย วิวแบบสวยๆเลย วิวแบบทุ่งนา แบบอยู่ไปอยู่ไฮ่อยู่นาเลยนะครับ แบบนี้เลย มึงรับได้แบบเราเปิดเพลงมาอันลิขสิทธิ์เขารู้ กูบอกรับเลย อันนี้เป็นคุณลุงนะครับ คุณลุงเป็นพี่ชายของไอ้ ของคุณพ่อนะครับ คุณลุง ลุงควงพี่น้อง คุณลุง ลุงไง ไว้ปากเรื่อง อันนั้นถ่ายคลิปที่เก็บปลา ถ่ายคลิปกินเนาะ ลูกสาว ลูกสาวกินข้าวพี่น้อง ลูกสาวกินข้าวกับต้มปลาครับอันนี้นะครับ ลูกสาว ให้นี่หน่อยกินก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ค่อยกินทีหลัง
บ่ทันแล้ว
นะครับ <laughs> ให้เด็กๆกินก่อนนะครับ ให้เด็กๆกินก่อน เดี๋ยวสิไปซิมนำกันแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวไปซิมกันแซ่บ
ถ้าไม่เปิดแล้วสิเมื่อแล้วอะ
เป็นยังไง ซิมเม็ดไป
เออ เอา ซุปละ
ไปขายตัวตลาดเลี้ยง
หอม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 
ที่หลายปาน
เอาออกนอกจอเลย
หอมสีดังดี สุดยอดเลย
เนี่ยจังไหนหมดเลย
เดี๋ยวชิมหน่อยได้ยัง หอมมากเลย
ชิมเลย
หอมมาก
คนตลาดย่านมันบ่เข้ากันนี่คือกันเลย
หอมดีว่ะ มาพี่น้องมา โอ้ มันกี่ได้ ก้อยปลาใส่มดแดงมันกินโดนเลย ปีละเทื่อ
เอา เข้มบ่
บ่ดอก บ่บาป
ขาดอันนั้น
ขาดหยัง ชูรสบ่
เขา
ข้าวคั่วบ่
เขาเฮากินแล้วไป พอแล้ว ครับแล้ว ขาดเขาแล้ว ขอคุยคุย
พอดีแล้วบ่ยัง
บ่ดีแล้ว ขาดหยังซั่น บ่ดีแล้วนะ ขาดหยัง
เอ๊ะ นี่มานี่ นี่เสียบ
มันเสียบแล้ว
เอาหยัง
พอละ
เผ็ดแล้วเนาะ นัวแล้ว สมแล้ว เอาหยังอีก เผ็ดนัวสมพอดีเลย
มันสม สมแล้ว
ขาดหยัง นัวแล้วเด้ สิอีกหน่อยบ่
เดี๋ยวขาดขึ้นรถใช่ไหม
บักเอ้ย
นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย
ไปงานเดียวกัน นี่ อาจารย์มึงก็มานำ
เนาะ เอามา นี่ครับ
เกี่ยวไปนี่
ครับ ปลาแดกแม่นอยู่บ่นัว
โอ้ย อย่าใส่ละพ่อ
นี่ครับพี่น้อง เผาปลาเผาปลาแบบอาหารบ้านๆ ชีวิตบ้านๆนะครับ คลิปนี้ฝากถึง FC อยู่ต่างแดนแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ โอ้ ต้มปลาเต็มหม้อมากอกเลย เต็มหม้อเลย พ่อครัวครับพี่น้อง ทีมพ่อครัวเฮา เอ้ย ตัวนี้ก้อยบ่นี่
ฮะ
ตัวนี้ก้อยบ่
แม่นครับ ตัวนี้ก้อยครับ
โอ้ ตัวนี้ก้อย
ล่างๆอยู่ครับ ใจเย็นๆ
ล่างๆ อันจะก้อย
สู้ชีวิตไปก่อน ก้อยครับ ก้อยมาเด้อครับเด้อ กินปลาเด้อ
แล้วเฮาสิลงดาวคะนองก่อน
ทุกคน
อันนี้ก้อย
ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ต่างประเทศ
ก้อย ก้อยแล้วก็ต้ม ต้มเต็มหม้อ แล้วก็พอปลาข้าวใหญ่ เออ ของพริกอีเด้อ ปลานี่ ท้องมันลงอยู่ เดี๋ยวนะครับ โอเค เออ ได้เวลากินแล้ว ได้เวลากิน คุณบัว คุณบัว แซ่บบ่
ครับ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับ ช่วงนี่ครับ อันแบบเผาปลา ก้อยปลา แบบบ้านๆเนาะ
เครื่องไม่เนาะพอดีเนาะ เออ ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่
แบบบ้านๆ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ให้ก้อยบ่ได้บ่
แบบ
มันจะลงฝั่งนะ
สุดปากกาแยง โอ้
นี่ นี่ มัน
เรื่องมันเนี่ย เนื้อกันนะ
บรรยากาศพี่น้อง หายากมากนะครับ
ฝากให้เพิ่นเบรกหนึ่ง
มันก็สู้ตายอยู่แล้ว
ติดเซ ติดเซ
ห้ามอยากให้เปิดเล่น